สวัสดีครับผมอ้วนจูนเนอร์นะฮะก็คันนี้รถ ดีแม็กเก่าเครื่องยูโรโฟเคยใส่กล่องกับ remap ไปแล้ววันนี้มาเปลี่ยนหัวฉีดกับเทอร์โบนะฮะเทอร์โบก็เลือกเป็นเทอร์โบตัว F ห้าห้า นะฮะ ราคา เก้าพันเก้าร้อย พร้อมติดตั้งเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเทอร์โบลูกละไม่ถึงหมื่นเนี่ยมันวิ่งได้ไหม แล้วแม่งจะพังไหมไป สวัสดีครับผมอ้วนจูนเนอร์นะฮะไอ้นี่บางฮะ ที่ได้เห็นมันก็เพราะว่าวันนี้มันหยุด วันเสาร์ โอ้เครื่องเสียงเต็มลำวันนี้ นี่ ก็คันนี้รถ อะไรวะเนี่ยดีแม็กเก่าเครื่องยูโรโฟ เอ่อเคยใส่กล่องกับ remap ไปแล้ววันนี้มา เอ่อเปลี่ยนหัวฉีดกับเทอร์โบนะฮะ เทอร์โบก็เลือกเป็นเทอร์โบตัว F ห้าห้า นะฮะ ราคา เก้าพันเก้าร้อย พร้อมติดตั้งเท่านั้นนะฮะเอาไปติดเอง ห้าพันเก้าร้อย อ่า เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเทอร์โบลูกละ ไม่ถึงหมื่นเนี่ยมันวิ่งได้ไหม แล้วแม่งจะพังไหม พร้อม หมดหนึ่งไปก่อน ว่าไง ฮะ เยอะเลยเหรอ มันใส่ไว้เกตอยู่ป่ะ
ไม่รู้ไม่ได้ดู
บอกให้ดึงออกดึงออก
แต่แรงนะ
ยังไม่แรง
แต่มันไม่เปรี้ยงไง
เออเรียบไม่แรง
เออไม่แรงอ่ะ
ดูไว้เกตหน่อย เกตก็มันอยู่นี่บอกให้ดึงให้ดึง อืมมีดับลงดับรถด้วยกลัวกูหนีมั้ง บางมันกลัวผมหนีไว้แค่ลงไปแค่นี้แม่งต้อง ดึงเอ้ยดับกุญแจรถเอ้ย ตอนนี้บางกำลัง ไปดูเวกเกตอยู่นะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ก็คนมันรักหมดใจไปแล้ว เอ๊ะทำไมคันนี้ไม่ติดหัววะสงสัยเป็นเพราะเบาะแต่งมั้งเพราะปกตินี่มันป้งเลย อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเลย เป็นไง
เพราะเสียบอยู่
บูทยี่สิบอย่างนั้นอ่ะ
เนี่ย
เออ
ไม่ได้ดู ดูแต่ควัน
ดูแรงดันให้กูด้วย เป็นไง
ถ้านั้นดีอยู่นะ
ควันอ่ะ
ควันน้อยลง
น้อยลงเยอะไหม
ได้อยู่แต่ไม่ไม่ถึงกับหมด
แต่กูว่ายังไม่เปรี้ยง
มันต้องเปรี้ยงกว่านี้
อืม บูเท่าไหร่วะ
สายลมหลุดไปแล้ว
อ้าวสายลมหลุดก็ไม่วิ่งไง เกียร์สามไหม โอเคนะ
ได้
เนี่ยมันต้องประมาณเนี้ยนี่คือรถยังไม่ครบ รถมีแค่เทอร์โบหัวฉีด อันน่าจะมีแล้วมั้ง
มีอยู่แล้ว
แข็งมั้ย
ไม่แข็ง
เมื่อกี้ควันเพิ่มได้ป่ะ
พอแล้วมั้ง
แต่ว่าสายลมมันหลุดไง ถ้าสายลมไม่หลุดน่าจะดีกว่านี้แวะใส่ตรงนี้หน่อยนะ ตรงนี้นะ
หาที่เสียบดี
แรงดันไม่พอแล้วนะ ไม่อยากจะจูนเค้นมากเค้นขึ้นไปนิดเดียวพอ เพราะว่า รถมันไม่มีน้ำมันเนาะรถมันเป็นรถ เดิมๆมันมีแค่หัวฉีดกับเทอร์โบวิ่งประมาณนี้ก็โอเคนะ แล้วก็ขนาดเมื่อกี้เอ่อสายลมสายลมหลุดนะ ถ้าไม่หลุดนี่ก็ก็ไปกว่านี้อีกอะ ไอ้บางกำลังไปแก้ไขอีกรอบหนึ่ง
เสียบน็อตแล้วกลัวหลุด
แล้วเสียบอะไรอ่ะ
เสียบที่ค้ำฝากระโปรง
ค่อยๆขับไปก่อน ไป ก็
สี่สิบห้า
ฮะ
สี่สิบห้า
บูสี่สิบห้า แล้วเป็นไงบ้าง
ควันน้อยลงกำลังดี
กองสับระเบิดเยอะไปป่ะ
นิดนึง
มันลดสับระเบิดลง ประมาณนี้พอแล้วเดี๋ยวรอเขาอัพระบบน้ำมันไส้ปั๊มก่อนเพราะแรงดันก็ขึ้นไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าไม่แย่ไม่แย่
รอบแรกเห็นสี่ศูนย์
อืม
แรงอยู่นะ
อืม
โอ้ลูกละห้าพันกว่า
ลูกละห้าพันเก้าเองใส่เสร็จก็ผมก็ซัดเลยนะแต่ตามที่ดีทางที่ดีควรจะ run-in เพราะว่ามันไม่ได้มีประกันนะเนาะ run-in หน่อยก็ดีของมันใหม่ๆสดๆของใหม่นะครับ เฮ้ยขออะไรวะบัง เบรกปะวะ
ไม่แน่ใจไม่ได้เบรกแรง
จอดดูก่อน เมื่อกี้มีควันไอระบายออกเหลือไอระบายปะเฮ้ยเครื่องเขาเปลี่ยนใหม่นี่ไม่น่ารวม
น่าจะใช่ นึกว่าศูนย์ห้า
อืม เดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวดูก่อน ก็ลองดูครับติดตั้งที่ร้าน เก้าพันเก้าร้อย ครับเอาไปติดตั้งเองเพียง ห้าพันเก้าร้อย เท่านั้น สำหรับ เอฟ ห้าสิบห้า นะครับถ้าเป็นที่เล็กกว่านี้ก็ สี่พันเก้าร้อย ตามอาการเนี่ยดูควันเนี่ย เห็นป่ะเห็นป่ะ อะไรวะ ดับดิ พังแล้วมั้ง เฮ้ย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 
เบรกเบรกแล้ว
เบรกเหรอ เบรกละเพราะว่าเมื่อกี้ตอนมึงเบรกมันดิ้นอยู่ ขยับรถคันไหนอะ บอกให้เอาคันนี้ น่าจะเบรกอะ ใส่แมส สรุปเป็นที่เบรกนะฮะโอเค ลาไปก่อนสวัสดี